สวัสดีครับ เราจะมาดูว่าช่องของเราได้ยืนยันสร้างรายได้ไหม และวิธีการเข้านะครับ เราจะเข้าตรงไหน เข้าหลังบ้าน YouTube ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ก็คือเข้ามาหน้านี้ครับ เรานี่ครับ เพื่อนๆมีตัวนี้ไหม Google Chrome ครับ เข้าตัวนี้นะครับ ถ้าน่าจะมีทุกรุ่นละมั้ง กดคลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้ เว็บไซต์ ให้พิมพ์คำว่า youtube dot com นะครับ ของผมเคยพิมพ์เข้าไปแล้ว มันจะขึ้นมาเลย youtube dot com แค่นี้ครับ ถ้าเราเคยเข้าครับ มันจะเด้งขึ้นมาเลย เพราะว่าเข้าบ่อยๆครับ เราจะได้รู้ว่าตั้งค่าอะไรยังไงมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็พอมาถึงหน้านี้นะครับ หน้านี้ยังไม่เข้านะครับ ยังเป็น YouTube ธรรมดา ให้เรากดที่สามขีดมุมบนครับ สามขีดมุมบน บนสุดเลยครับ เนี่ย สามขีด สามขีดมุมบนนะครับ สามขีดมุมบน กดลงไป มันจะขึ้นมาหน้านี้ครับ เนี่ย แล้วให้เรา นี่ครับ ลงมาคำนี้ เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ตรงนี้เลย แล้วให้เราติ๊กลงไปที่ช่องนะครับ มันจะขึ้นหลังบ้านให้เรานะครับ มันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง ปึ๊บ มาแล้วครับ นี่ก็คือเข้ามาแล้วนะครับ ยัง ยัง ยังไม่สุดนะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมองไม่เห็น เดี๋ยวเพื่อนมองไม่เห็นกัน แล้วให้คลิกไปที่รูปนะครับ รูปของตัวเอง รูปช่องของตัวเองครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำลูกศรให้นะครับ ก็เดี๋ยวไปไม่ถูก คลิกตรงนี้ แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปทีละสเต็ปนะครับ ถ้าเราจะไปดูการเปิดสร้างรายได้ของเราหรือการยืนยันช่องนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย การตั้งค่าตรงนี้ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ กดแล้วเราก็กดลงไปครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย ขึ้นมาแล้วเราก็สถานะฟิวเจอร์ช่องนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ให้เราติ๊กลงไปตัวแรก ติ๊กลงไปนี่ นี่นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าช่องไหนยังไม่เปิดสร้างรายได้นะครับ ก็คือยังไม่ผ่านเกณฑ์ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ มันก็จะขึ้นแค่ว่า อ่า อะไรมีสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์คุณก็คือมีสิทธิ์เปิดสร้างรายได้นะครับ คือตัวนี้ของผมมันเปิดแล้วนะครับ เปิดการสร้างรายได้ แล้วก็ข้างบนนี้นะครับ ตรงรูปเรา ตรงรูปเรามันจะไม่มีคำว่า partner นะครับ มันจะขึ้นแค่คำว่ายืนยันแล้วนะครับ มันจะขึ้นแค่นี้นะครับ ยืนยันแล้ว แต่มัน เอ่อ มันจะไม่มีคำว่า partner เพราะว่าเรายังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ มันจะขึ้นแค่นี้นะครับ แล้วจะมีตั้งค่าข้างล่างเลยนะ ยัน partner เราถ้าเราคลิกตรงนี้ครับ การสร้างรายได้ มันก็จะเด้งไปที่หน้าว่าคุณผ่านเกณฑ์หรือยัง หนึ่งพัน ซับ สี่พัน หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ต้องผ่านก่อนนะครับ มันค่อยจะขึ้นเป็น partner ยืนยัน ถ้ายังไม่ผ่านมันก็จะขึ้นแค่ พาร์ท ไอ้ขึ้นแค่ยืนยันนะครับ ตัวช่องนี้ของผมผ่านหมดแล้วนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนใครที่ยังไม่ผ่านก็ตั้งใจทำครับ รับรองว่าผ่านแน่นอนนะครับ มาเรากลับออกไปนะครับ เราจะกลับออกไปแล้วไปดูหลังบ้านที่เราต้องเข้ากันนะครับ กด เอ่อ ตัวที่สามนะครับ รูปฟันเฟือง กดไปเลยครับ มันจะเด้งเข้าไปข้างหลังบ้านเลย มันจะเข้านี่ครับ ก็คือหลังบ้าน ที่เราต้องรู้นะครับ YouTube ทุกคนต้องเข้ามานะครับ มือใหม่ มันจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้เลย เอส เอส ดอลลาร์ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่เปิดสร้างรายได้ มันจะขึ้น มันจะขึ้นวงล้อนะครับ เอ่อ มันจะเป็นเกณฑ์หนึ่งพันซับ สี่พันชั่วโมง มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะ ตัวตัว C ก็จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ผ่าน ตัว C หมายถึงอะไร ตัว C หมายถึงถ้ามีคนก๊อป นี่นะครับ เข้ามานะครับ ลิขสิทธิ์ของช่องนะครับ ก็คือช่องของเราจะมีลิขสิทธิ์ทุกคลิปนะครับ ที่เราทำไว้มีทุกคลิปนะครับ มันจะเป็นรูปวงกลมแล้วก็ตัว C นะครับ ก็คือถ้าใครเอาคลิปเราไปเผยแพร่นะครับ ลงใน YouTube มันจะเด้งขึ้นมาทันที บอกว่ามีคนละเมิดลิขสิทธิ์เราหรือลงซ้ำ เราอันนี้ผมยังไม่เคยนะครับ ว่ามีคนเอาคลิปตัวเองไปลง เอาไปคลิปตัวเองไปใช้นะครับ มันจะตัวนี้นะครับ มันจะเปิดใช้เฉพาะคนที่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้เท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ผ่านนะครับ เขาก็จะยังไม่เปิดนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเวลาเราเอาเพลงเขาไปลง เอาก๊อปคลิปไปลงต่างๆนานา ทำไมลิขสิทธิ์มาไวจังเลย นี่แหละครับ มันเป็น นี่แหละครับ มันเป็นลิขสิทธิ์ของช่องครับ ก็คือเรามีสิทธิที่จะตักเตือนหรืออะไร อันตัวนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยสักที ยังไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ มันจะเปิด เอ่อ YouTube เขาจะเปิดให้หลายสเต็ปอยู่นะครับ มีอะไรบ้างก็ลองไปศึกษานะครับ เข้าบ่อยๆครับ แล้วเราจะชินมือการเข้าเอง ถ้าคนไม่เคยเข้านี่ก็จะไม่รู้เลยอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะมาสอนอะไรอีก สวัสดีครับ